ไปหมดต้องไปหมดต้องไปหมด
มามาเออมาหมดดีกว่ามาหมดมาหมดเร็วเข้า
ไปปิด mark ขวาไปปิดไปปิด mark สามเร็วๆ
โอ้โหแม่ตายน็อกนอนนอนอยู่นอนบนหลังคา
อยู่นอนนอนอยู่หลังคานอนอยู่หลังคาซ้ายมือ
สวย
นอนหลังคาหลังคา
สวย
สวย
เอ้ย
น็อกสามน็อกสามใจเย็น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 
เหลือตัวเดียวตัวเดียว
บอกลงซ้าย
ใจเย็น
พี่ลงซ้ายบอก
ปั๊มเลือดได้ปั๊มเลือดได้กิน
สวยพี่กินพี่กินอย่าอย่าอย่ารีบปั๊มได้ดูด้วยก่อนได้ปะ
แป๊บนึงนะ
สวยมา
สวย
เอาได้เอาได้บอกมึงวิ่งกันไปเลยมึงวิ่งกันไปเลย
สามสองสามสอง
เออ
กินลงไปเลยลักไก่ลงไปกินลักไก่ลงไป
บนได้ไงเออ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
สองตัวสองตัวอนุว่าสองตัว ใจเย็นหมูใจเย็นเย็น สวยน้องหนึ่ง
ดูตะขวา ร้านได้กินร้านได้กินร้านได้โอ้ยไม่ได้อยู่ในบ้านตัวเดียวเดียวเดียว
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือ
เงียบ
เดียว
ตัวเดียว
เงียบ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 
เดียวเดียว
เงียบเงียบ
ข้างในข้างใน
เอาได้เอาได้เอาได้
ว้าว ว้าวสวยเว้ย สามละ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  เฮ้ยเย็ดแม่กูว่ามันโปร มันโปรไอ้เหี้ยเอ้ยเป็ดไอ้เป็ด
มันเดินหรือมันเดินนะแม่
นี่ไงไอสัตว์
ไอ้เหี้ยมันโดนกูไปสองนัดแม่งโปรปะวะ
ใครเดินนะไม่เคยใครเดินเด็กนะ
มึงเห็นมึงเห็นเหมือนที่กูเห็นไหมเมื่อกี้ สามละสามละ
โดนคนอื่นเทรดตายไปเลยอ่ะ
เออไกล
เฮ้ย
นี่ละเงา
เฮ้ย
ความ
เก้า
เพลินจัด อีกว่าเป็ด
แม่หมดแล้วพี่ตรงเนี้ย
อยู่บนเขา
โดนพี่เป็ด
มาแล้วเพื่อนช่วย
เก็บก่อนหนึ่งมา
เฮ้ยเฮ้ย
ด้วย
เพื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
เอ้า อะไรวะเนี่ย
เจออะไรวะ
เอ้า หายไปแล้ว
บอกได้ยินเสียงรถป่ะอ๋อ
เดี๋ยวผมเอาแวะเอาคุณสีที่เป็ดก่อน เฮ้ยสัตว์โอ้โหเย็ดแม่มึงตั้งใจมากเหอะ โอ้ยเย็ดโอ้โหข่วย โอ้
ยิ้มยิ้มเงียบด้วยยิ้มแบบไม่เปิดไมค์
เย็ดแม่มึงตั้งใจมากเถอะข่วยเอ้ย
ขำมาเบาๆ กรุบกริบกรุบกริบ
โอ้โหเคไมมาแล้วแต่ไกล
มึง มึงวิ่งมาโดนนะเอาคุณสิ
โอ้มึง ข่วยเอ้ยมึง โอ้ยสวยสวยสวย
ลบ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 ยิงนิ้วลบลบยิงนิ้วลบยิงนิ้วลบเฮ้ยผมมาแล้ว
โอ้ย
มาแล้ว
กูตายด้วยเลยกว่ากูตายด้วยดีกว่า
อาจจะมีแค่สองตัวเนี่ย เดี๋ยวซ้ายออกละ เรามาเอามาใส่ อีตัวอยู่ไหนวะ จิมไม่ต้องรอมาใส่ก็ได้เนี่ยอ่ะเนี่ยมาละ เฮ้ย เย็ดลูก
นานๆทีฮะ เป็นไงล่ะยิงคู่ไปสองเม็ดบระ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  เฮ้ยชื่นคุณนะน้องรัก วิ เอ้ยอย่าน่ะ ไอ้ เย็ดแม่กูสาโชว์ช็อตเท่
หมดตีฝั่งนู้นหมดแล้ว คือตีบ้าหรือเปล่า
เน่เข้าหัวมันดิ เอ้ากูมีเอออย่าลูก
ป๋าป๋าดิ
เออสวยพอดีพอดีพอดี
ใช่เหรอ
แอก
อุ้ย
กูบอกแล้วพอดี กูบอกแล้วมันพอดีมันพอดี
ตัดไฮไลท์ไว้ในช็อตเนี้ย
ตัดตัดดิเห็นแม่
นานบาโดนนี่
นาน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 จะวีคทีนะไอ้เหี้ย สภาพน่าใจ
ป่าทิ้งป่าขว้างยิบหาย
เฮ้ยไอ้บอยมึงชุบครับก่อนมึงชุบครับก่อน
โอเคโอเค
เฮ้ยจูเรล I hear something uh, for the chat you have uh, X X scope and six X scope ได้ ได้ ได้
ขวย
ได้
อย่าให้กูรู้ว่ามึงคือใครนะที่อยู่ในช่องกูเล่าไปบอกทุกรอบเลยกูจะแบนมึงกูพูดเลย
ได้
กูสัตว์
เจ็บเจ็บ
เจ็บพี่ เรียบร้อย มาดิ
แล้วก็ในเมืองริปเปอร์อีกหนึ่งตัวเป็น sniper ล่าสุดอยู่ตรง mark สี่
เก่งอุ้ย
โอเค
มันเป็น snipe มันเป็น sniper ก็จริงด้วย
ข่าวพี่แม่นป่ะเป็ดข่าวพี่แม่น
ข่าวข่าวไวนะพี่โฟข่าวไวนะ
ข่าวพี่ของจริง
ข่าวพี่แม่นมาก
ครับน้องพลอย ไม่เป็นไรมากนะ กันนะครับ
ตัวนึง
เออเอาแม่งอีกเลยแยกนะ เดี๋ยวพวกกู
หน้ากูมันหาย
น็อกสองอยู่ตัวท้ายแล้ว
เออเดี๋ยวพวกกูจะจัดการตรงนี้เอง พี่โฟกว่าของอยู่ในบ้านระวังพี่โฟก
ต้องกลับมารุนแรงดีวะ
ใช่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 
เฮ้ย
สวยเพื่อน
เกี่ยง
ไม่ต้องถึงมือ
พี่ไปเอาไอ้พวกนั้นเลย
แต่ว่าอยู่ มันยิงใครอ่ะ
น็อก เหลือสองตัว
เดี๋ยวตัวเดียว
เจ็บมาก
ได้นะเข้าสองหนึ่ง
วงบีบมัน
ได้หิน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 
สวย
มาก
มาดิเย็ดแม่
เฮ้ย
ทำดีมาก
กี่คิวไอ้เป็นกี่คิว
สิบคิว
แม่กูตัวเดียว พี่โฟกอ่ะ
สวยสวย
สามสามสาม
สวยเพื่อนกูบอกแล้วว่ามึงอ่ะมันคือ killing machine ของกูเข้าใจปะ
กูเองเพื่อนกูเอง
เออบอกแล้วมึงมันคือ killing machine ของ
ไอ้โต๊ะ
ดาวแรด
อาจารย์เหรอ
เออ
ตรงนี้มีเอสไออีกกระบอกหนึ่งพี่กิน
มานะมาแล้ว
คุณแปดอยู่ไหนอะ
อยู่ชั้นบนพี่ชั้นสองอยู่ตรงห้องซ้ายสุดห้องลึกอ่ะ เฮ้ยแม่ เย็นลูก เฉียดกูไป
อยากอยากอยากได้กิฟ
ศูนย์จุดหนึ่ง
อยากได้กิฟ
ค่าค่า ค่าค่าเนี่ยมีค่านอก
พี่อาพี่อาน้ำมันเหรอพี่ go go fighting go fighting
ถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึง
อะไร
บ้านนี้เคลียร์บ้านนี้เคลียร์
อะไร
มันมาที่บ้านซ้ายผมมันมาที่บ้านซ้ายสม
มันมันทิพย์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หน้าผมมีหน้าผมมีหน้าผมมี แต่มันไม่ได้เอาหลุมผม
กูห่าง
เฮ้ยมึงขับออกขวาหน่อยเฮ้ย
ตัดกูแล้ว
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย โอ้ชัดเรียบร้อยแน่นอน เรียบร้อยแน่นอน
อยากกอดท่าน
ก็มาเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้บอกไม่ตายหรอ
โอ้
เหินมาภาพเดียวกับกูเลยเหินมาภาพเดียวกับกูเลย กูไม่น่าเหินเลยยัดแม่
ภาพเดียวกันภาพเดียวกัน
เฮ้ยมีมีคนแม่เล่นสองคนเก็บมา
ขับไปหน้าแต่
อย่าห้าวอย่าห้าว
เฮ้ยปกติปกติ
บนหัวกูมีนะอยู่นี่เหรอพี่
เออ คือถ้ามึงเล่นขนาดนี้ไอสัตว์กูไม่ต้องมานั่งส่องหรอกควยกูเดินไปยิงแม่งดีกว่าควายเอ้ย
เอ้า เอ้า แล้วกูนั่งแล้วกูนั่งเฉยๆกูก็โดนยิงหัว
มึงตายด้วยเหรอ เหี้ยจริง ได้กันมาอย่างดีโอเค
เนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนี้นะเว้ยกูมาร์กเนี่ย
โหยัดแม่ตรงนี้สี่ตัว
มันสามนัดไม่นอกครับมินิ มันต้องหัวตัวตัวครับ
เฮ้ยนี่น็อกปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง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 ไอ้กินไอ้ล็อกไปดิ
เฮ้ย
มานั่นแหละมานั่นแหละมานั่นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยหลังด้วย
แม่
เดี๋ยวกูสไลด์
ยิงให้ยิงให้ยิงให้
ปี รอบหน้า
ใช่เหรอไหนไหนไหน
กูบอกว่ารอบหน้าเดี๋ยวเขามาเล่นด้วย
ไม่ใช่คนที่ลงกับเราอะไหน
อยู่ในเมือง
ไงเจอแล้วไอ้เหี้ย
แม่
เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งเม็ด
อีเหี้ยยาก็ไม่มี ดึงกูขึ้นไปก่อน
อ่ะมึงบอกมีคนลงกับเรายัดแม่ ซัดเข้าให้
ตะหวาจริงๆเลยเหี้ยเอ้ย
กูโหดปะมันมาแล้ว มันมาแล้ว
แม่กูจะตาย
มาแล้ว
อยากให้มันตัดมาหาเพื่อน
พี่สโมกไปพี่สโมกไปพี่สโมกไป
เข้าใจ
เจอแล้วเจอแล้วชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งพี่กินอยู่ชั้นหนึ่ง
เคเคเดี๋ยวพี่สโมก
พี่กินฟังนะจะไปแล้วบอกเดี๋ยวผมชิดบ้านให้
เดี๋ยวพี่ไป
พี่
ไฟพี่ไฟพี่ไฟพี่ไฟมันติดไฟเป็นมันติดไฟมันติดไฟ
โอเคมันอยู่ซ้ายสามตัวอยู่ซ้ายสามตัว
กูชุบแล้ว
ได้โอเคพี่
ว่าจะต้องไม่ปั๊มยาวอ่ะต้องสู้เลย
แม่งชุบมาเหมือนกัน
เราต้องฆ่ามันพี่มันคือเวสุดท้ายไม่มีที่เล่นแล้วต้องฆ่ามัน ปั๊มยาเสร็จได้เลยนะ
บอลลบหน่อยบอยบอยระวังบอย เฮ้ยเราเปิดไฟ
ค่อยๆเล่น
ตัวหลังต่างได้
บ้านบอยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตาย หลังบ้านเป็นจ้าสวย สวย
ไปเป็ด ขวายิงเราได้เป็ดระวัง
พี่บอย